ถ้ากูออกไปได้อะกูจะฆ่ามึงคนแรกเลยสัตว์ พวกอายุนี่มันใครกันวะไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่ใช่ยุ่นพวกนี้มันคนเกาหลี
พวกมึงมีธุระอะไรพวกกู กูก็แค่จะกลับมารวมกลุ่มอีกครั้ง
ไม่อยากมีชีวิตเรียบง่ายสบายๆเหมือนคนอื่นเหรอซัน
Do you like this picture? ชอบภาพนี้หรอครับ
นี่คุณเจ้าของร้านแกลเลอรี่
อย่ามายุ่งกับผมได้ไหม
ผมไม่ได้อยากยุ่งเรื่องของคุณหรอกนะผมแค่อยากจะขอบคุณคุณสำหรับภาพถ่ายที่มันทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เสียไป พ่อมันกับมันอะสั่งฆ่าพ่อเรา
แกต้องสืบทอดทุกอย่างจากฉันแกไม่มีวันจะได้อยู่กับไอ้ซันและถ้าเกิดฉันรู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเมื่อไหร่ครอบครัวมันทั้งหมด รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมันต้องตาย ถ้าเธอแพ้หรือไม่ยอมชกต่อ ฉันจะส่งมันกลับไปเรียนที่อังกฤษหรือที่ไหนก็ตาม เธอจะไม่มีวันได้เจอลูกชายฉันอีก
เราดูน่าสมเพชมากเลยใช่ปะ
พวกคนที่มันน่าสมเพชอะคือพวกที่มันขายยาต่างหากเธอไม่ใช่คนที่น่าสมเพชหรอก
เอาเลย
พี่ชายของจินขายยา นี่แหละชีวิตผู้ใหญ่ที่จินอยากรู้อะ
แกวินมันเพื่อนกู กูทิ้งมันไม่ได้หรอก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะเป็นคนปกป้องนายเอง เราไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าชีวิตมันจะหวดเรายังไง หวดหนักขนาดไหน เพียงแต่เราต้องอดทน ลุกขึ้น แล้วก็เดินต่อให้ได้
แต่เพราะว่าคนเขียนบทเขายังมีบทให้มึงเล่นต่อ และทันทีที่บทมึงจบ กู เด็กสลัมบ้านๆเนี่ย จะมาฆ่ามึง
ผมมาข้างบ้านกูขีดแรงของมึงไอ้สัตว์
ฉันอยากประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเวลานี้หมดยุคของพวกมันแล้ว
นายล้างแค้นไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมา
ได้อิสระ อย่างมึงต้องเดินตามมาดูกูและจำให้ได้ ว่ากู คือลูกชายของสมพงษ์